อันนี้นะครับทางแอป Fotorgear นะครับเวอร์ชัน5 ขึ้นไปนะครับจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือง่ายๆตัวแอป Fotorgear เนี่ยมีแค่โหมดถ่ายภาพนิ่งกับวิดีโอนะครับผมเป็นเวอร์ชัน5 เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีโหมดที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับอย่างแรกเลยคือ Time Lapse ตรงนี้เลย คุณสามารถตั้งได้ว่า 1 วิเนี่ยครับ interval ทุกกี่วิถ่ายกี่เฟรมตั้งได้เลยนะครับผมต่อมา long exposure นะครับ long exposure คือง่ายๆลากชัตเตอร์นั่นเองนะครับตรงเนี้ย คุณสามารถตั้งได้นะครับว่าให้มันลากกี่วิเนี่ยมีให้ตั้งเลยนะครับ Slow motion มีมาแล้วเหมือนกันนะครับ Slow motion ก็จะเลือกได้ครับว่าจะถ่ายกี่เฟรมนะครับก็จะมี Full HD 240 นะครับ 120 นะครับผม ประมาณนี้นะ ต่อมาวิดีโอวิดีโอเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยหลักๆ ก็สามารถใช้เลนส์คูณ 5 ได้แล้วนะเนี่ยเหมือนกล้อง iPhone ละ แต่บางช่วงอาจจะมีตอนซูมอาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรออัปเดตแก้ไขนะครับแต่ก่อนหน้านี้วิดีโอจะใช้ได้แค่เลนส์คูณ1คูณ2ตอนนี้กดคูณ 0.5 ได้คูณ 1 ได้คูณ 5 ได้แล้วนะครับต่อมาภาพนิ่งภาพนิ่งก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Cine Still นะครับตรงนี้ก็คือการถ่ายภาพแบบง่ายๆ ใส่ LUT เข้าไป จะไม่เหมือนฟิลเตอร์นะก็คือเป็นการใส่ LUT ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ย LUT เราต้องเข้าไปใส่ที่ตรงหัวข้อนี้ใน Setting นะครับตรงนี้ใน Cine Still เลือก LUT เข้าไปใส่ได้ ก็ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะแนะนำว่าถ้าคนถ่ายเนี่ยใช้เป็นฟิลเตอร์ง่ายกว่า อีกโหมดนึงครับหลายๆคนบอกว่าน่าจะมีสักที ตรงนี้คือโหมด Portrait นะครับ สามารถเปิดโหมด Portrait ถ่ายได้แล้วนะครับในแอป Fotorgear นะครับ สามารถเปลี่ยนกล้องได้นะ ตรงนี้คูณ1คูณ2แต่จะไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับผม แล้วก็ปรับ F ได้นะครับผมกดตรงนี้เลื่อน F ได้ ปรับได้ถึง 1.4 นะตรงนี้นะครับ ความละเอียดตรงนี้ในโหมด Portrait จะตั้งไม่ได้นะ จะไม่เหมือนโหมดภาพนิ่งนะครับ แต่เรื่องสเกล Portrait ปรับได้นะ ถ่าย Expand ก็ได้ ตัวนี้ภาพมันจะไม่ได้เป็น 48 เหมือนตัวภาพนิ่ง photo ธรรมดา photo ธรรมดาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ 48 หรือ 12 ล้านนะครับผม ต่อมาครับ Multi Exposure Multi Exposure คือถ่ายภาพซ้อนกันนั่นแหละ ง่ายๆครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ซ้อนกี่ layer นะครับ2 layer 3 layer 4 layer ต่อมานะครับ โหมดต่อมาคือโหมด batch ก็คือง่ายๆถ่ายรัวนั่นเองครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้เลือกเป็น RAW หรือ JPEG นะครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับโหมด photo ข้างบนเนี่ยไม่ว่าจะทุกโหมดเลยนะ ก่อนหน้านี้มันจะกด A กับ manual ถูกไหมแต่เนี้ยเวลากด manual เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีตรงนี้ถูกไหมปรับ ISO จริง ๆ สามารถปัดตรงนี้ได้ครับ เป็นโหมด M คุณปัดไปเสร็จปุ๊บ คุณสามารถตั้ง shutter speed ISO นะครับ EV AF White Balance Tint ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นเมนูที่ซ่อนอยู่แถบด้านบนนะ ปรับได้ทุกโหมดนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Fotorgear เวอร์ชัน5